โอเค อันนี้ก็เป็นสถานการณ์จริงนะครับทุกคน ผมจะให้เคล็ดลับนะครับทุกคนก็ เอ่อนี่ก็จากห้องนอนผมเลย ผมแอบเอาแทมโพลีนมาไว้ข้างหลังเตียงนะครับ แล้วก็เอ่อเหตุผลที่มาไว้หลังเตียงอันนี้ผมอยากจะสอนทุกคนว่า เอ่อการที่ทำให้ออกกำลังกายได้ผลลัพธ์ดีเนี่ย มีสองข้อนะครับ ข้อสองข้อหนึ่งข้อหนึ่งทำให้เป็นนิสัย นะทำให้เป็นนิสัย คุณดูผมเดี๋ยวนี้ ดีไหมดีไหมไม่มีพุง เออกล้ามเกิมอะไรขึ้นเลย ลีนมาก นั่นคือทำให้มันเป็นนิสัย ข้อสองคือต้องทำให้มันง่ายนะครับอย่าให้มันต้องเรื่องมาก จะไปฟิตเนสทีต้องเรื่องมาก จะทำออกกำลังกายทีต้องเรื่องมาก ต้องไปซื้อเอ่ออะไรที่ ลู่วิ่งมา เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เป็นแสนก็มี แต่ว่าเอ่อเอามาแขวนเสื้อผ้า ส่วนใหญ่เอามาแขวนเสื้อผ้านะครับ อันนี้เนี่ยแขวนเสื้อผ้าไม่ได้ ขึ้นมากระโดดก็นี่ได้เลยนะครับทำทำได้ง่ายๆ แล้วข้อสำคัญคือบางทีเนี่ยวันนี้เนี่ยผมให้ข้อสามไปด้วย ข้อสามก็คือ อ่าตอนนี้เป็นสถานการณ์จริงนะตอนนี้สี่ทุ่มครึ่งละอันนี้ถ่าย สี่ทุ่มครึ่ง อันนี้แมรี่เป็นคนแมรี่เป็นคนถือกล้องเองนะ แล้วก็ ผมก็ มานั่งดูว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยคือเทรนเนอร์ของผมบอกว่าเอ่อควรจะทำได้ประมาณ หมื่นสองพัน วันนี้เนี่ยแบบไม่ค่อย active เลยวันนี้แบบว่าอ่านหนังสือ นั่งไลฟ์ทั้งวันนะครับไลฟ์ก็ประมาณ แปดพัน เอง ก็เลยคิดว่าเฮ้ยนี่มันจะเที่ยงคืนแล้วจะเป้าหมายของผมคือนอนก่อนเที่ยงคืนใช่ไหมต้องให้มันถึง หมื่นสองพัน ให้ได้ ก็เลยนี่เลย ผมก็ใช้เอ่อคือ หมื่นสองพัน คือเก้านะเก้าหมื่นสองพันบางทีแต่ผมไม่ค่อยชอบเดินกับวิ่งเท่าไหร่มันมันเจ็บมันแบบว่ามันกระแทกเกินไปใช่ไหมจะเอาแบบนี้วิธีการนะถ้าเกิดคุณใช้แทมโพลีนใช่ไหมผมบอกได้เลยนะแทมโพลีนนี่โคตรเจ๋งเป็นเครื่องออกกำลังกายที่เจ๋งที่สุดอย่างหนึ่งของโลกเลยองค์การ NASA confirm เขาให้นักบินอวกาศ เอ่อนักบินอวกาศทำทุกคน อ่ะตอนนี้วิธีการที่ผมทำก็ เนี่ยถ้าคุณขยับมืออย่างนี้นี่ก็เหมือนกันนี่มันผ่าน มันแค่ถ้าทำอย่างนี้ก็เหมือนกับเดินแล้วเดินกับวิ่งแล้วเห็นไหม แค่เนี้ย แล้วจริงๆแล้วเจ๋งกว่าคือมันไม่กระแทกเข่านะครับแล้วก็คนแก่ทำได้คนสูงอายุทำได้สวทำได้เอ่อผมนี่ก็ห้าสิบปีแล้วนะเชื่อไหม เอ่อนี่ทำแล้วเวลาทำก็ สลับขาอย่างนี้ มันก็ขึ้นมาละเนี่ยดูดูนะ ตอนนี้ก็เป็น แปดพันห้าสิบ อะไรเห็นป่ะเมื่อกี้เพิ่ง เจ็ดพันเก้าร้อย อยู่เห็นป่ะมันก็ขึ้นมาละ มาทำสักพักนึงก็มันไปเร็วมากนะพูดพูดถึงมันไปแล้วปั๊บเดียวก็เสร็จละ เออแล้วผมก็ <laughs> ใส่หูฟังแล้วก็ดูใส่หูฟังบลูทูธแล้วก็ดูหนังไปด้วย <laughs> มันก็เอ่อมีความสุขนะครับแป๊บเดียวก็มันเอาหนังที่อยากดูแต่ที่จะมานั่งนอนดูคือนอนดูผมไม่ค่อยชอบนะนอนดูอะไรเออแบบไม่มีไม่ active แบบคือแบบว่า เออเรารู้สึกขี้เกียจไงไม่รู้รู้สึกเราอ้วนไงไม่รู้เวลาถ้าเกิดนอนแค่นอนดูหนังเฉยๆอ่ะก็เลยอ่ะ ก็ไหนๆก็ ต้องต้องต้องเสียเวลาดูมาแล้วคือก็ entertain ตัวเองแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วย อันนี้คือเคล็ดลับนะครับทำให้ทุกอย่างมันง่ายทำให้ทุกอย่างมันเข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราทำให้ทุกอย่างมัน flow นะครับเอ่อข้อนี้อันนี้ผมแนะนำเลยแทมโพลีนนี่ผม passion กับมันมาก ผมรู้ว่ามันเจ๋ง อยากจะให้คนไทยได้เอ่อ ได้ได้เข้าถึงมัน เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นแค่ของเด็กเล่นให้สนุกสนุกนะจริงๆไม่ใช่แบบเด็กขึ้นมาเออจะมันดูมันดูเหมือนไม่ออกกำลังกายเลยเลยจริงๆไม่ใช่นะจริงๆเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งของโลกเลยแล้วก็ทำให้คุณเป็นเป็นการออกกำลังกายแบบย้อนวัยนะครับที่ที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ มีปัญหาเรื่องเข่าเพราะว่าถ้าเดินเยอะๆก็จะเดินหรือวิ่งเยอะๆมันแน่นอนมันก็ต้องกระแทกอยู่แล้วเพราะพื้นมันแข็งพื้นมันไม่มีทาง มีรับรับรองรับ แรงกระแทกใช่ไหมล่ะมันก็ลงไปยังไงก็ดังนั้นเลยมันก็ปั้งเข้าไปที่เข่าเลยทุกครั้งที่มันก็สมมตินี่เป็นเข่านะ ก็ลงไปไปแล้วนี่ก็ไปที่เข่าเลยแต่ว่าถ้านี้มันลง ลงไปทุกครั้งจะมีอะไรมารองรับยืดหยุ่นทุกครั้งผมโคตรจะ passion โคตรจะเชื่อ กับแทมโพลีนนี้เลยอยากให้ทุกคนได้ลองนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ซี เอฟ เข้ามาได้นะครับในเอ่อในที่เพจของผมนะแล้วก็เอ่อ inbox เข้ามาถามก็ได้นะครับเอ่อ มีสองรุ่นรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นสำหรับ ผู้สูงวัยมีมีบาร์สองมีมีที่จับสองอันนะครับแล้วก็มีรุ่นนี้รุ่นนี้ก็มีรุ่นนี้ห้าสิบห้านิ้วรุ่นนี้รุ่นใหญ่หน่อย ก็ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็มี เอ่อราคาพิเศษอันนี้เป็นราคาพิเศษอยู่นะครับ รุ่นตอนนี้เริ่มจะหมดหมดของเริ่มจะหมดแล้วก็รุ่นล็อตต่อไปก็จะราคาสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าวัสดุอะไรต่างๆแพงขึ้นเรื่อยๆราคาส่งอะไรมาจากต่างต่างประเทศก็แพงขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็โรงงานส่วนใหญ่ก็จะไปผลิตให้กับอเมริกาเพราะตอนนี้กำลังฮิตมากเลยคนอเมริกาติดอยู่ในบ้าน ไปไหนไม่ได้ <laughs> ก็ก็เลยซื้อนี่กันใหญ่เลยนะครับโรงงานก็จะไปผลิตส่งไปที่อเมริกาอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเหลือไม่กี่ตัวแล้วก็ ตัวแบบนี้นะครับก็ถ้ามีมันก็มีแถมไปด้วยนะครับแบบที่เป็นจับข้างหน้าอย่างนี้ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ในเพจของผมนะครับ แล้วก็วันนี้ให้ทิปไปแค่นี้ครับสามอย่างที่จะช่วยทำให้คุณลดน้ำหนักลดพุงได้อย่างถาวรและมีหุ่นดี แม้แล้วข้อสำคัญคือกระปรี้กระเปร่าคือผมแบบว่ารู้สึกตัวเองมีพลังสดชื่นทุกวันเลยแล้วยิ่งคุณถ้าคุณออกกำลังกายตอนกลางคืนนะ ตอนเช้านอนโคตรสบายนอนต่อเนื่องโคตรสบายตื่นเช้ามาก็ เอ่อตื่นเช้ามาก็รู้สึกสดชื่นมากเลยผมแนะนำเลยด้วยใจจริงและการออกกำลังกายแป๊บเดียวนะออกกำลังกายในแทมโพลีนแป๊บเดียวคุณก็เหนื่อยละใครคุณมีไม่ไม่ไม่เอ่ออะไรอะหมดแรงละเข้าใจไหมแบบเหนื่อยแบบรู้สึกได้เหงื่อโอเค แต่แล้วหัวใจเต้นแรง ดีมากเลยแนะนำ บ๊ายบาย